สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับในช่วงตามล่าหาขุมทรัพย์ ก็ พอดีวันนี้ได้ผ้าเหมามาชุดหนึ่ง นะครับได้ผ้าเหมามาชุดหนึ่ง ก็เลยเอ๊ะ เอามาดูเอามาคัดด้วยกันสักหน่อยผมยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะครับยังไม่ได้ดูเหมือนกันพอดี วันนี้ติดธุระหลายๆอย่างเลย นะครับว่าจะมาดูว่าจะมาคัดผ้าก็ยัง ไม่ได้มาคัดเลย นะครับแต่ก็ได้เลี่ยมเงินมาสององค์ก็เอาไปล้างเรียบร้อยละ นะครับในชุดเหมาก็ได้ ก็ได้เป็นงานเลี่ยมเงินมาสองชิ้น นะครับนี่จะเป็นล็อกเก็ตพ่อกวย นะฮะผมก็พูดตรงๆฮะคำว่าผ้าเหมาบางทีเราก็ ไม่ได้คิดอะไรมาก นะครับแต่อย่างน้อยก็เอานะ ได้เลี่ยมเงินมานะครับสองชิ้นก็เป็นล็อกเก็ตพ่อกวยหนึ่งแล้วก็ ล็อกเก็ตชินราช นะครับ หลวงพ่อกวยแล้วก็ชินราชนะฮะ ก็สวยดีนะครับแล้วผมก็ล้างน้ำยาเรียบร้อยละผมล้างน้ำยาล้างเงินเรียบร้อยละคือเดี๋ยวนี้ไม่เดี๋ยวนี้ผมขี้เกียจมานั่งเสียเวลาขัด นะครับขี้เกียจมานั่งเสียเวลาขัดผมก็เลย ลงน้ำยาก่อนลงน้ำยาเสร็จแล้วค่อยล้างขัดด้วยยาสีฟันอีกรอบหนึ่ง นะครับล็อกเก็ตหลวงพ่อพระพุทธชินราชปีหนึ่งห้านี่ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ พิธีจักรพรรดิ มหาพุทธาภิเษก นะครับผมว่าเป็นพระที่ น่าใช้นะ นะครับเป็นพระที่น่าใช้นะ นะฮะก็จะมีหลายสีนะนะครับมีหลายสีแต่ที่ผมได้มานี่ก็คือฉากหลังสีเขียวเนี่ย นะครับเกจิปลุกเสกก็เยอะนะครับเกจิปลุกเสกก็เยอะนะ น่าจะเกจิปลุกเสกก็เยอะเดี๋ยวผมซูมให้ดูสวยดีนะสวยดี นะครับสวยดี เกจิปลุกเสกก็ โอ้เยอะแยะเลย ช่วงนั้นใครดังบ้างล่ะครับหลวงพ่อเงินดอนยายหอม หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ นะครับหลวงปู่สุขโพไซทองหลวงพ่อหอมชากหมาก หลวงพ่อมุ้ยดอนไร่ นะครับ หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพี หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับหลวงพ่อเกษมหลวงพ่อแพร หลวงพ่อเนื่อง หลวงพ่อกี หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะฮะ นะครับอาจารย์นำนะครับพูดง่ายๆคือณณณณยุคยุคนั้นนะครับ นะเกจิที่มีชื่อเสียงก็ได้ ถูก นิมนต์มา เอ่อ เขาเรียกอะไรเขาเรียกนิมนต์เนาะนะครับ ให้มาร่วมปลุกเสก นะครับให้มาร่วมปลุกเสก ผมถือว่าเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่พอสมควรนะ นะครับแต่แล้วก็ราคาก็ยังถือว่าไม่แพงนะฮะราคาก็ยังถือว่าไม่แพง องค์นี้ก็เลี่ยมเงิน นะครับองค์นี้ก็เลี่ยมเงิน ก็โอเคนะนะครับก็โอเค นะครับผมก็เอาเลี่ยมเงินออกมาสองชิ้นนะครับออกมาไม่ใช่อะไรอย่างอื่นผมยังไม่ได้ดูเลย เอาออกมาล้างเอาออกมาล้างอ่ะเอามาล้างคือ คือพระคือกรอบเงินดำนะครับพอดำบางทีดูไม่สวย นะครับล้างขาวให้ดูขาวๆอะไรประมาณนี้ผมว่าก็ดูสะอาดสะอ้านดีนะ นะครับดูสะอาดสะอ้านดีแต่บางคนก็ชอบเงินแบบเงินแบบผิวเข้มๆก็มีนะ นะครับเงินแบบผิวเข้มๆวิธีล้างเงินอย่างนี้ไม่ต้องยุ่งยากฮะเอาลงน้ำยาเลย ขาวจั๊ว <laughs> ง่ายดีนะครับอ่ะไหนมาดู อย่างอื่นนี่ผมได้มาถุงหนึ่งนะเนี่ย นะครับผมได้มาถุงหนึ่งผมยังไม่ได้ดูเลยว่ามีอะไรบ้าง นะครับผมยังไม่ได้ดูเลย เอ่อ มีหลายชุด นะครับ ยังไม่รู้เลยจะเป็นยังไงจะรอดไม่รอดนะฮะเช่าพระมาแต่ละครั้งเนี่ย นะครับนี่อะไรนี่ก็สมเด็จ นะครับสมเด็จ คือบางครั้งเนี่ยพระสมเด็จนี่เป็นอะไรที่ เล่นตามความชอบความถนัดนะฮะเล่นตามความชอบความถนัดนะพระสมเด็จเนี่ย นะครับไหนดูนี่มีสมเด็จมีอะไรอีกฮะ ชุดนี้เนี่ยเป็นชุดสมเด็จ นะครับนั่นจะเป็นชุดสมเด็จ นะฮะสมเด็จก็ แล้วแต่มุมแล้วแต่ทางเนี่ยสมเด็จนี่แล้วแต่มุมแล้วแต่ทางนะ นะครับไหนไหนออกมาดู เพราะว่าบางที บางทีพระเนี่ย นะครับในการเล่นในความชอบของแต่ละท่านไม่เหมือนกันหลวงพ่อปานฮะหลวงพ่อปานนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาคัดอีกทีหนึ่งผมให้ดูก่อนนะว่าผมได้อะไรมาบ้างโอ้พระส่วนใหญ่แล้วเป็นแต่สมเด็จถ้าถ้าพิมพ์อย่างนี้เป็นอกคุดนะฮะ นะครับถ้าพิมพ์อย่างนี้เขาเรียกว่าพิมพ์อกคุด นะครับ นี่ก็สมเด็จเหมือนกัน นะครับหลังกระดานนะฮะเขาก็มีชื่อเรียกของเขา นะครับ ชุดนี้เป็นชุดสมเด็จนะชุดสมเด็จ นะครับพิมพ์วัดเกต นะฮะพิมพ์วัดเกตชัยโย นะครับเดี๋ยวเรามาคัดอีกทีว่า พิมพ์ไหนสวยพิมพ์ไหนไม่สวย นะครับเนื้อองค์ไหนอะไรยังไงนะฮะจะมาคัดอีกที นะครับองค์นี้หักไหมเนี่ย ไม่หักไม่หัก นะครับเดี๋ยวมาคัดอีกทีอย่างนี้ก็เก็บได้ นะครับ พิมพ์อย่างนี้ก็โอเคนะอ่ะเก็บไว้ นะครับพวกไหนที่ดูแล้วเราไม่ชอบเราก็แยกออก นะครับดูแล้วไม่ชอบเราก็แยกออกไว้ นะครับแล้วก็แยกออกเพราะว่าบางทีบางทีเราก็เหมือนกับเราคัดพระก่อนรอบหนึ่งนี่ผมยังไม่ได้คัดเลย เนี่ยครับเพิ่งจะมาคัดด้วยกันนี่แหละ นะครับเพิ่งจะมาคัดด้วยกันนี่แหละสมเด็จนี่ดูพวกพิมพ์ดูพวกเนื้อให้เนียนๆไว้ฮะ นะครับดูเนื้อดูอะไรให้เนียนๆเข้าไว้เป็นผ้าที่ค่อนข้างที่จะมีความสนุกนะในการดู นะครับ สนุกเป็นผ้าที่สนุกเป็นผ้าที่เล่นได้ตลอดนะพระสมเด็จ นะฮะนี่ มาดูชุดนี้ ปิดตาโอ้ถ้าถ้าเป็นโซนเนื้อกะลาอย่างนี้ โอ้นี่ตลับสวยด้วยนะครับนี่ตลับสวยด้วยฮะ ตลับตัดตลับใบนี้ร้อยห้าสิบบาทนะครับถ้าตลับพวกนี้ใบละร้อยห้าสิบบาทนี่ไม่ใช่ตลับพุกเป็นตลับตัด นะครับงานก็จะบางกว่าพุกแต่ก็สวยดีนะแต่ก็สวยดีปิดตาอย่างนี้พวกโซนเนื้อกะลาอย่างนี้ตีทางพ่อแก้ว นะครับตีทางโซนพ่อแก้วฮะ นะครับองค์นี้โอ้นี่พิมพ์ปั้น นะครับ องค์นี้พิมพ์ปั้น นะพิมพ์ปั้นนี่เขาก็ตีทางพ่อแก้วเหมือนกันนะ ตีทางพ่อแก้วเหมือนกันนี่มาคัดผ้าด้วยกันเลยนะเนี่ย <laughs> มาดูผ้าด้วยกันเลยอย่างนี้โซนปากน้ำวันนี้ผมไปเจอปากน้ำองค์หนึ่ง นะครับโอ้แต่เขาเปิดแพง นะครับเขาเปิดแพงเอามา ถ้าทางจะไม่มีลูกค้าก็เลยไม่กล้าหยิบมานะครับก็เลยไม่กล้าหยิบมา แต่ถามว่าชอบไม่ชอบนะครับพระบางอย่างชอบแต่บางทีเอามาไม่รู้จะปล่อยให้ใครจะมาเก็บก็บางทีก็จะไม่ไหว นะครับจะมาเก็บอย่างเดียวก็จะไม่ไหวอย่างนี้วัดพับฮะอย่างนี้วัดพับ นะครับถ้าเป็นเข้มๆอย่างนี้ตีตรงทางกู่วัดโค้งอะไรประมาณนั้นนะ นะครับวัดพับพ่อทาอย่างนี้อย่างนี้พ่อทาอย่างนี้ตีทางพ่อทานะ นะครับพระรุ่นสองอะไรประมาณนี้ นะครับพ่อทาพ่อทา นะฮะเราก็มาดูมาคัดนะครับอย่างนี้ก็นางพญาโซนเนื้อดูค่อนข้างแกร่งกระด้างนิดนึง นะครับ เนาะ อ่ะเดี๋ยวมาคัดเดี๋ยวมาคัดออกอีกที นะครับมาดูที่ผมได้อะไรผมยังไม่รู้ผมได้อะไรมาโอ้นี่หมากทุยฮะ หมากทุยหมากทุยเลี่ยมเดิมอ่ะอย่างนี้เก็บไว้อย่างนี้เก็บไว้ นะครับหมากทุยเลี่ยมเดิม นะครับโอ้ องค์นี้ก็ พวกนี้ก็พิมพ์ปั้นนะฮะนี่ก็เลี่ยมเดิมมา นี่ก็เลี่ยมเดิมมาสวยดีนะครับ เนี่ยตลับนี่สวยฮะพ่อเงินฮะ นะครับพวกนี้ตลับตัด ตลับตัดพ่อเงิน นะครับ พ่อเงินพิมพ์อย่างนี้นี่พิมพ์นิยมเลย นะครับโอ้ยวันนี้ไปจับหลวงพ่อเงินเขาเปิดไว้องค์ละเป็นล้านเลย <laughs> นะครับก็เลยรีบเลยรีบวางไม่กล้าถือนานจะทำเขาหล่น นะครับ ฮะตลับพวกนี้จะเป็นตลับสั่งตัดเห็นไหมครับตลับเขาจะเป็นตลับตัด คือ เป็นตลับสแตนเลสนี่แหละฮะนะครับก็เป็นตลับทางเลือกนะ นะครับใบขนาดนี้ก็ร้อยห้าสิบนะครับก็ผมก็ว่าสวยดี นะครับนี่เป็นหลวงพ่อเงินนะหลวงพ่อเงินนะครับรูปหล่อพ่อเงิน นะครับ วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนเพราะว่า ภาพบางอย่างแล้วก็ เอ่ กิ่งองค์นี้ที่ไหนนาะคุ้นๆผมนึกไม่ออก นะครับ คุ้นๆแต่นึกไม่ออกฮะนะครับวางไว้อ่ะดูดูต่อไปได้ได้อะไรมานะครับ โอ้องค์นี้นี่ โอ้ โซนเนื้อก็มันดีนะ นะครับพวกนี้ถ้าตีอย่างนี้ก็เป็นพวกโซนนาดูนนะฮะ นะครับโซนเนื้อก็มันดี นะครับ แต่พิมพ์ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่พิมพ์ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะวางไว้วางไว้แยกแยกไว้ นะครับถ้าอย่างนี้นี่ปิลันฮะอย่างนี้นี่ปิลัน นะครับอย่างนี้ภาพปิลัน นะครับ อืมแยกแยกไว้ อ่ะได้อะไรฮะโอ้ยคุ้มไหมเนี่ย <laughs> ซื้อตั้งเยอะ นี่ นะครับ ลายจระเข้ขบฟัน นะครับตะกรุดฮะตะกรุดโทนตีที่ไหนล่ะฮะหลวงปู่สุขได้ปะ ดูเก่าดีนะดูเก่าดี นะครับดูเก่าดีอยู่ นะฮะเขาเรียกลายจระเข้ขบฟันเนาะ นะครับผมก็ไม่ค่อยเก่งเครื่องรางอะไรเท่าไหร่หรอก นะครับก็พอได้นิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองนะครับได้ยินเขาเล่ามาอะไรประมาณนั้นแหละ นะครับสวยดีนะนี่เป็นตะกรุดโทนนะครับ ตะกรุดโทนนะฮะโอ้ย เนี่ยดูชุดต่อไป ซุ้มกอนะครับนี่พิมพ์ซุ้มกอครับนี่ซุ้มกอซุ้มกอสวยนะส่วนเนื้อสวยดีนะครับอ่ะแยกไว้นะฮะซุ้มกองี้แยกไว้ เก็บไว้เก็บไว้ นะครับซุ้มกอ นี่พ่อเงินฮะ นะครับพ่อเงินฮะพ่อเงิน เดี๋ยวหล่อพ่อเงินเดี๋ยวเดี๋ยวหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ ชินราชนะฮะเป็นเหรียญชินราชเนาะนะครับแต่หลวงพ่อเงินฮะ นี่ก็รูปหล่อหลวงพ่อเงินเหมือนกัน นะครับนี่ก็หลวงพ่อเงินเหมือนกัน นะครับนี่องค์นี้ก็เลี่ยมเดิมมาเลยนะองค์นี้ก็เลี่ยมเดิมมานะครับเลี่ยมเดิมมาสวยดีสวยดีฮะ นะครับเลี่ยมเดิมเลี่ยมเก่ามาเลยสวยดี นะครับ ชินราชอินโดจีนนะครับ นะครับพิมพ์ต้อชินราชอินโดจีนพิมพ์ต้อ นะครับ สงสัยเขาจะเอาไปเลี่ยมเงินแล้วมั้งในองค์นี้ นะฮะพอดีผมติดเหมามาก่อนนะครับผ้าหนาดีนะผ้าหนาดี นะครับผ้าได้หนาดีอ่ะนะครับผ้าได้หนาดีสวยดีอ่ะ นะครับผ้าได้ได้ได้หนาดี นะครับ โอ้นี่พระ พระพื้นที่พระโคราชนะฮะหลวงพ่อตู้ฮะพระอาจารย์ตู้วัดศรีสาช้าง นะครับพระอาจารย์ตัววสีสาช้างครับพระ นี่แหละพระโคราชนี่แหละ นะครับเอาหลงมาก็อย่างนี้เดี๋ยวเราก็เก็บไว้ต่างหากนะครับก็แยกๆไว้ นะครับก็แยกๆไว้พ่อทานะครับนี่ก็เหรียญพ่อทา นะครับเหรียญพ่อทาเหมือนกันสวยดี นะครับ ยังไม่รู้เลยครับเหมาชุดนี้มาจะเป็นยังไง นะครับก็จะมีทั้งที่เราชอบทั้งที่เราไม่ชอบนะในพระเหมาเรื่องปกติ นะครับแต่ที่ผมมาให้ดูนี่ไม่ใช่นะเป็นการบางทีก็เหมือนกับเป็นการมา มาคัดพระ มาดูพระด้วยกันอะไรประมาณนั้นแหละครับ ว่าได้อะไรมาบ้างเนาะ นะครับได้อะไรมาบ้าง องค์นี้ก็พ่อเงิน นะครับมีช่อ นะครับถ้ามีช่ออย่างนี้ก็อย่างนี้ก็ตีลงทางพวกพิมพ์นิยมนะฮะ นะครับมีช่ออย่างนี้ก็ สวยดีมันดีนะครับ ปิดตานะครับ ปูเอี่ยมบ้างงี้โซนนี้น่าจะปูเอี่ยม นะคัดไว้นะครับตัวเราจะได้รู้ นะถ้าอย่างนี้นี่ตีทาง หลวงพ่อแก้วนะครับเนื้อตะกั่ว นะครับ อย่างนี้ตีทางพ่อแก้วพ่อแก้วเนื้อตะกั่วนะฮะ นะครับถ้าโซนอย่างเงี้ย นะครับพิมพ์อย่างนี้พ่อแก้วฮะพิมพ์อย่างนี้พ่อแก้วขาตรงเนื้อตะกั่วเนื้อชินตะกั่ว นะครับพ่อแก้ว นะ โอ้นี่ปิดตาปู่โต๊ะนะครับปิดตาปู่โต๊ะนี่ก็ไม่ได้มีอะไร นะครับนี่ก็คัดแยกไว้ต่างหาก นะครับ โอ้องค์นี้นี่สวย นะครับองค์นี้สนิมหยก นะครับสนิมหยกเขาเรียกว่าพระสนิมหยก นะฮะ สวยดีอ่ะ นะครับพระนารายณ์หรือมั้ง สมัยลพบุรีเดี๋ยวพวกนี้นะครับอย่างนี้ก็ต้องตีลงทางพวกสมัยลพบุรีอะไรพวกนั้นแหละ นะครับต้องตีลงทางนั้น นะฮะเพราะว่าพระเขาเป็นแบบ พวกโซนสนิมหยกอะไรพวกนี้เนาะนะครับต้องตีลงทางพวก ลพบุรีอะไรพวกนั้นนะครับ ตีลงทางนั้น ดูดิเหลืออะไรอีก เหลือไม่เยอะแล้วล่ะฮะเหลือไม่เยอะแล้วล่ะ โอ้ยคุ้มค่าผมไม่นอกวันนี้ <laughs> ปู่ทวด นะครับปู่ทวดอันนี้พ่อปานนะพ่อปาน นะครับ ศิวลี ศิวลีนี่ก็ไม่รู้ที่พระใหม่ไม่น่าเก่า นะครับ ปิดตาฮะ อืม ถ้าอย่างนี้ตีลงทางโซนวัดสะพานสูง นะครับอย่างนี้ตีลงทางวัดสะพานสูงนะครับ นางพญา นางพญานะครับเอาเราคัดได้กี่องค์ฮะเนี่ย ดูท่าทางคัดได้ไม่กี่องค์เองนะเนี่ยเนาะ นะครับ ดูท่าทางคัดได้ไม่กี่องค์เองโอ้ยผม เหรียญเสมาปู่ทวด นะครับเหรียญเสมาปู่ทวด โอ้นี่ก็แดงแวดเลย นะครับหลวงพ่อสุด นะฮะ อ๋อนี่หลวงพ่อเนื่องนี่หลวงพ่อเนื่องฮะหลวงพ่อเนื่องวัดวัดวัดจุฬามณีหลวงพ่อเนื่อง นะครับนี่เหรียญพ่อเนื่องนี่เหรียญพ่อเนื่อง นะครับ อันนี้เหรียญพ่อแดงนะเหรียญพ่อแดงฮะหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับหลวงพ่อแดงท่านก็มีหลายบล็อกนะครับมีหลายบล็อกนะครับนี่ปีศูนย์สาม ปีศูนย์สามปีหนึ่งสามอะไรฮะนะครับ มีหลายๆบล็อกหลายๆพิมพ์เลยนะครับจอบใหญ่จอบใหญ่จะมีไข่ปลา จอบใหญ่จะมีไข่ปลานะจอบเล็กไม่มี นะครับแล้วจอบเล็กมากี่เหรียญจอบเล็กก็สามสี่เหรียญนะจอบเล็กพวกนี้ก็วางไว้ได้นะไม่เป็นไร นะครับคนชอบมี นะครับคนชอบมีฮะ เม็ดแตง นะครับเหรียญเม็ดแตง นะฮะ อืมอย่างนี้ตีที่ไหนไม่รู้เนื้อตะกั่ว อ่ะ หมดแล้วครับ หมดละ หลักๆก็ กี่องค์เนี่ยนะครับที่ได้หลักๆมาหน่อย องค์นี้ก็ปิดตานะครับโซนอย่างนี้ก็พวก สายชลบุรีแหละ องค์นี้ก็เนื้อขาวเกิน โอ้พระรองนี้สวย นะครับต้องมีหลุดบ้างแหละ นะครับต้องมีหลุดบ้างแหละพระรองนี้สวยฮะ นะครับคือบางทีพระสวยเราเห็นสวยแล้วก็เข้าตาเลยนะฮะของ นะครับพระรอดนี้สวยดีนะครับอันนี้แยกไว้ นะครับแยกไว้พระรอดปิดตาสามเกอนะฮะปิดตาสามเกอ หลวงปู่ทิมป่ะ โอ้ยผมไม่แน่ใจนะครับรู้แต่ปิดตาสามเกอ นะครับ หลวงพ่อฤาษี อืมพระรอดสวยอยู่สององค์นะครับ อ่ะก็ประมาณนั้นน่ะ นะครับเนาะ หลักๆก็ได้เลี่ยมเงินมาสองชิ้น นะครับแล้วก็ได้อย่างอื่นมาบ้างนะครับอย่างอื่นก็ได้มาบ้างแต่ก็ไม่ ไม่เยอะแยะมากมายแล้วฮะ นะครับอ่ะก็พอได้พอได้ นะครับพอได้พอได้เอามานะครับไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันนะครับซื้อมาแล้วก็ แล้วแต่ลงขายทีนี้นะครับอ่ะอย่างนั้นแล้วก็ คงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ก็ ผมก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ด้วยคลิปนี้ก็คงจะเท่านี้แหละ นะครับก็พระเหมาได้เหมามายังไงก็เอามาให้ดูอย่างนั้นเลยนะผมยังไม่ได้คัดพระเลย นะครับยังไม่ได้คัดพระเลยก็มาคัดด้วยกันนี่แหละมาคัดพร้อมกันนะครับ อ่ะอย่างไรแล้วก็เอาไว้เท่านี้คลิปหน้าเจอผมใหม่นะครับสุขภาพดีมีความสุขนะครับเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานนะเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทอง คลิปนี้เซียนตัวใหญ่ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ